ล้มอีกแล้วต้นบักฮุ่งต้นนี้ ปีกายก็ล้ม ปีนี้ล้มอีก หน่วยคูเบิด แจกๆกันไปกิน หาเหล็กมาค้ำไว้ชูไว้ให้มันเหนือขี้ดินไว้ซะก่อน เหนือดินเหนือพื้นไว้ซะก่อน สามเป็นหน่วยชุดนี้แล้วก่อน ถ้าเป็นหน่วยชุดนี้แล้วอาจจะมีการตัด ตัดตรงนี้นะ ตัดตรงนี้แล้วก็ชูมันขึ้นให้มันให้มันแตกออกข้างนะ ตัดให้มันแตกออกข้างให้มันเป็นหน่วยได้อีกนะ แตกง่าว่าซั่นเถาะ เพราะว่ามันสูงมันสูงเกินไปแล้ว สิปล่อยถิ้มก็เสียเสียดายหน่วยมันหน่วยใหญ่หน่วยดีเดะ หน่วยบ่ค่อยมีในพร้อมบางหน่วย หน่วยใหญ่เนื้อดีนะ อันนี้ต้นน้อยก็มีอยู่แต่ว่ารู้สึกว่าคนละคนละพันธุ์ แต่ว่าต้นใหญ่นี่อาจมีแผนว่าให้มันเบิดหน่วยชุดนี้สิตัดที่มันแตกข้างใหม่นะ